NissanAlmera 2026 ได้รับการปรับโฉมใหม่ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้รถยนต์ในยุคใหม่ ที่เน้นทั้งความประหยัดความปลอดภัย และความสบายในการขับขี่โดยรุ่นใหม่นี้ยังคงรักษาจุดเด่น เรื่องการเป็นรถซีดานขนาดเล็ก ที่มีพื้นที่ภายในกว้างขวาง และราคาจับต้องได้พร้อมเพิ่มลูกเล่นใหม่ๆ ทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยี และระบบความปลอดภัยที่ทำให้ผู้ใช้งานมั่นใจมากยิ่งขึ้น การออกแบบภายนอกของ NissanAlmera 2026 มาในสไตล์ที่ทันสมัย และดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น กระจังหน้าแบบ VMOTION ดีไซน์ใหม่ ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เฉียบคม เสริมความสปอร์ตด้วยกันชนหน้าทรงสปอร์ตและล้ออัลลอยลายใหม่ ขนาด 16 นิ้ว ที่ช่วยยกระดับความพรีเมียม ในกลุ่มรถยนต์ BSEGMENT ตัวถังมีสีให้เลือกหลากหลายมากขึ้น โดยเฉพาะโทนสีเมทัลลิกที่ช่วยให้รถดูหรูหรายิ่งกว่าเดิม ภายในห้องโดยสารของ NissanAlmera 2026 ยังคงรักษาความกว้างขวาง ซึ่งเป็นจุดเด่นหลักเอาไว้ได้เป็นอย่างดีวัสดุตกแต่งภายในได้รับการปรับปรุงให้ดูพรีเมียมขึ้นเบาะนั่งออกแบบใหม่ ให้นั่งสบายยิ่งขึ้น พร้อมพื้นที่วางขากว้างขวางระบบความบันเทิงมาพร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาด 8 นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมลำโพง คุณภาพดีที่ให้เสียงที่คมชัดระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ช่วยควบคุมอุณหภูมิภายในห้องโดยสารให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม ในทุกสภาพอากาศ ด้านขุมพลัง NissanAlmera 2026 ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด 1.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 100 แรงม้าแรงบิด 152 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ที่ปรับจูนมาใหม่ ให้มีความลื่นไหลในการเปลี่ยนเกียร์และตอบสนองได้ดีขึ้นในการขับขี่ ทั้งในเมือง และทางไกลอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 23 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าโดดเด่นมากในกลุ่มรถยนต์ขนาดเล็ก และเหมาะกับสภาพเศรษฐกิจ ในปัจจุบันระบบช่วงล่างหน้าแบบแม็กเฟอร์สันสัตและด้านหลังแบบทอร์ชั่นบีมให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ขณะเดียวกันก็ยังคง สังความมั่นคงในขณะเข้าโค้งหรือวิ่งที่ความเร็วสูง ในด้านระบบความปลอดภัย NissanAlmera 2026 มา พร้อมเทคโนโลยี Nissan Intelligent Mobility ที่เน้นการป้องกันก่อนเกิดเหตุ และช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ มีระบบเตือนการชนด้านหน้า และเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบตรวจจับวัตถุด้านหลังขณะถอยหลังพร้อมกล้องมองรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การจอดรถเป็นเรื่องง่ายนอกจากนี้ยังมีระบบเตือนจุดอับสายตาและระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่มักพบในรถระดับที่สูงกว่าทำให้อัลเมร่าใหม่นี้ดูคุ้มค่ามากยิ่งขึ้น นิสสันยังได้ปรับปรุงโครงสร้างตัวถังให้แข็งแรงยิ่งขึ้นลดเสียงรบกวน จากภายนอกส่งผลให้ห้องโดยสารเงียบและมอบความสบายตลอดการเดินทาง โดยเฉพาะในระยะทางไกลผู้ขับจะรู้สึกถึงความนิ่งและมั่นคงของตัวรถ ส่วนพวงมาลัยพาวเวอร์แบบไฟฟ้าได้รับการจูนใหม่ ให้มีน้ำหนักพอดีในการควบคุม และคล่องตัวในการใช้งานในเมือง ระบบความปลอดภัยพื้นฐานที่ให้มาก็ยังครบครัน เช่นถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่งระบบเบรก ABS EBD และ BA ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว VDC และระบบป้องกันการลื่นไถล TCS ระบบล็อกประตูอัตโนมัติ เมื่อรถเคลื่อนที่และระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยทั้งผู้ขับและผู้โดยสารด้านหน้า สำหรับราคาจำหน่ายของ NissanAlmera 2026 มีแนวโน้มจะเริ่มต้นที่ประมาณ 550,000 บาท ไปจนถึงรุ่นท็อปที่อาจแตะระดับ 700,000 บาท ขึ้นอยู่กับออปชั่น และระบบความปลอดภัยที่เลือกติดตั้งถือเป็นรถที่มีราคาคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ โดยเฉพาะกลุ่มผู้ใช้ที่มองหารถสำหรับใช้งานประจำวัน รหัส